อ่าซอสภูเขาทอง
เออบ่ดีดีแล้วได้สัตว์มาใส่ผัดใส่ขีนเล้
นี่แหละ โอ ยเราดีใจเราตะโกนเลยเออ
ย
อืมอันนี้กาแฟนี่นะ
เอ
นี่กาแฟ
อยังสิเออได้ครบสุดแล้ว
ของมักเจ้าบ่ เออกาแฟ
ของแน่หมักเนาะ
โอเค
ได้ครบสุดแล้วเว้ย
อ้าววันนี้หลวงพี่มาที่บ้านคุณยาย เนื่องด้วย ช่วงก่อนหลวงพี่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือคุณยาย ก็คุณยายคนนี้เขาตาบอด ลูกผัวอะไรตายกันหมดแล้วนี่ก็คือสภาพบ้านเขาลูกหลานไปทางใดหมดล่ะ
ลูก หายสาบสูญเบิด
ว่ายหายสาบสูญ
หายสาบสูญได้ยังไง สิบสี่ปีแล้วยังบ่เห็นยินข่าวยินข่าวใส่
เนาะ อ่า
ผู้ลูกชายใหญ่ ถึงพอถึงลูก
อ่า
บัดนี้พอตายลูกก็ไปยังไงไปยังไงบ่บ่เห็น มาอยู่นี่สิบสี่ปี
มาอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วบ่
แม่นบ่เห็นลูกมาหา มาปีที่แรกหันส่งเงินมาให้อยู่
อ๋อ
บัดกะพุ่นกะปีที่แรกเลยสิบสามปีเงียบมิดซีรี
อืม เงียบมิดซีรีคือไม่ติดต่อหาเลย
บอกผู้หนึ่งก็หายสาบสูญคือกัน
หายตั้งแต่อายุหกขวบนะโยมโดนขโมยนะ
ผู้ที่ผู้สุดท้องหันหายตกน้ำตาย
ตกน้ำตาย
แม่น
ตกอยู่ใส่ล่ะ
ตกอยู่นี่แหละเนี่ย
เออแต่ก่อนมีมีทุ่งไร่ทุ่งนาไหม
มีขายเบิดขายไปตามหาลูกเบิดตั้งหลาย
อืม
ตามใส่กระโบเห็นบ่เจอ
อืม
ห่างใดก็บ่เจอห่างใดก็รับบ่เจอมาขายให้ขายหน้าเป็นดำหาลูกหาเต้ากัน
อ่าเวลาที่ฝนตกมามันน้ำน้ำหัวบ่
กับบ่เจอ อัน
น้ำตกบ่
อันหัวอยู่
หัวอยู่บ่
คือตกลงมาเกือบมันถือหัวตายนะ
เนาะ
แยกออกมาว่าจะมาถอดอันสายตู้เย็น
เออ
โอ้ยไปถอดสายตู้เย็นออกก่อนนั่นสั่นแยกออกหน่อยเดียวตึ้งลงมาเลยอ่ะ
เกือบตาย
เกือบตาย
<laughs> เออดูดูจากลักษณะนะอาตมาว่าฝนต้องลง ดูนะ โอ้อยากจะมีเงินสักก้อนที่จะมาช่วยแล้วซื้อบ้านหลังใหม่มาให้คุณยายเลยจับเบิ่งนู้ไหมไง
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
เออ อันนี้น้ำ น้ำอีหยังอันนี้อันนี้น้ำ อ่าซอสภูเขาทอง
เออบ่ดีดีแล้วได้สัตว์มาใส่ผัดใส่ขีนเล้
นี่แหละ โอ ยเราดีใจเราตะโกนเลยเออ
ย
โอวัลติน โอวัลตินกินเป็นอยู่เนาะ
โอ้วันนี้ คือบ่มีกาแฟมาให้เดียว
นม
เออ
อ่าอีกสองถุงสามถุงแล้ว
เออ
อันนี้กาแฟนี่นะ
เอ
กาแฟ
อยังสิเออได้ครบชุดแล้ว
ของมักเจ้าบ่ เออกาแฟ
ของแน่หมักเนาะ
โอเค
ได้ครบชุดแล้วเว้ย
อ้าวอันนี้และอันนี้พาเอาไว้เซ็ตตัวนี่นี่นี่จับบังโนซีอันพุ่นนะ
อู้เอามายังคันคัน
เออเอาให้เจ้านั่นแหละ
สาธุ
สาธุ อืม
ได้แล้วมากเว้ย
ได้เนี่ยมา นี่เอาเป็นถุงเลยอันนี้กาแฟเลยเอา อันนี้อันนี้เงินเด้ออันนี้เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาธุ อ่ามอบให้เด้ออันนี้อันนี้ให้ใส่เอาไว้ซื้อกับข้าวกับหยังให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะ
หากว่ามีผู้ใจบุญครูบาสีมาซอยอีกแล้วก็สีมาสร้างบ้านให้ถ้ามีใจบุญนะแต่ตัวนี้ยังบ่ทันมีเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนใจบุญพอแล้วจะมาสร้างบ้านเฮ็ดบ้านให้เด้อตอนนี้อดอยู่อดทนไปสักก่อนเด้อฝนตกมันหยังกะยา
ค่ะ
บ้านมันมันราคาหลักแสนเนาะ
ค่ะ
ครูบากับให้พรเพิ่นดูให้พรคนไอ้ที่เอาเงินเอาข้าวเอาไอ้หยังมาให้เจ้านี่อะ
สาธุขอให้โชคให้มันขอให้ร่ำให้รวยเหตุอันใดขอให้ขึ้นให้เกณฑ์ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินคำกำแก้วให้ไหลมากคือน้ำคือทาเด้
โอ้
อ
คุณยายร้องไห้แล้วดีใจนะ เพราะว่าโยมถ้าเป็นเราเราก็ดีใจเหมือนกันนะเพราะว่า บ้าน เนื่องด้วยอย่างที่เห็นนี่แหละบ้านก็บ้านที่อยู่แล้วก็บ้านเนี่ยไม่สำคัญโยมครอบครัว ลูกผัวอะไรลมหายตายจากไม่เหลือสักคนเนาะโยมวันนี้อาตมาภาพได้มาช่วยเหลือคุณยาย อาตมาคิดว่าถ้า หากว่าคลิปนี้เผยแพร่ออกไป อยากให้คนที่เป็นลูกชายเนื่องด้วยอาตมาก็ไม่รู้จะตามหายังไงก็เอา ทางสื่อออนไลน์ตามหาลูกชายเขาแล้วถ้าโยมโยมถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เห็นลูกชายเขาโยม เผื่ออยากได้อยากได้ให้ลูกชายเขามาดูแลแล้วก็มาสร้างบ้านสร้างอะไรให้คนเป็นแม่เนาะเพราะว่าการเป็นอยู่ของเขาฝนตกอะไรมานี่ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กำบังโยมอาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่าลืมสวดมนต์เด้อคุณยายเด้อ สวดมนต์นั่งสมาธิเด้อ